สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Club Hi Friend ของเรานะครับหนึ่งรายการที่ผมจะพาคุณไปเกาะติดทุกการทำงานทุกเรื่องราวของศิลปินที่คุณอยากรู้แบบ Exclusive สุดๆนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงเช้าแล้วก็หนึ่งทุ่มนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์สิบโมงเช้าแล้วก็สามทุ่มเป็นต้นไปทาง youchannel แบบนี้นะครับเราอยู่กันที่ K-OTIC กับสัปดาห์นี้ต้องบอกนะครับว่าเรื่องราวการถ่ายทำรายการของเขากับรายการเมนูวันหยุด The Real Time นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับภาพ unseen ต่างๆที่คุณยังไม่ได้เห็นนะครับคุณได้ชมกันมาตลอดสัปดาห์แล้วเพราะฉะนั้นครับบอกผมมาว่าเรื่องราวความประทับใจของคุณนะครับในคอนเสิร์ตของ K-OTIC The Real Time Concert ครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงไปดูที่ไหนมานะฮะกรุงเทพนะครับขอนแก่นหาดใหญ่หรือว่าเชียงใหม่นะครับบอกมาได้เลยนะครับ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  ครับแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส ส่งรูปมามาแชร์กันอัปเดตกันนะครับ สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดแปด นะครับวันนี้วันสุดท้ายที่จะให้ได้ลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับรูปพร้อมลายเซ็นของห้าหนุ่ม K-OTIC ไปแจกกันถึงห้ารางวัลด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นรีบส่งมาโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับผม
รู้ไม่ใช่กระดาษที่แค่กล่าวๆแล้วมันจะหายไป รู้ว่าต้องวุ่นวายและต้องทำใจแต่มันก็ต้องทำรู้ว่าชอบคนแล้วก็ชอบไปเหอะแต่เธอไม่ต้องจำไม่ต้องหาเหตุและผลอะไรไม่ได้ดังใจก็ทิ้ง 지워버려 잊어버려 그와의 모든 추억들을 태워버려 그보다도 난 남자들을 날렸으니 미련 없이 그를 떠나버려. 그와의 작별 인사 후회 따윈 하지마. Just keep taking on one step, two step 그를 떠나버려.
และที่สำคัญนะครับอย่าลืมส่งมาบอกผมนะครับว่าสัปดาห์หน้าอยากจะให้ผมไปตามติดกับศิลปินคนไหนอีกนะฮะส่งมาได้หมดเลย สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Twitter นะครับของไปแล้วก็ Clubhifriend นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook ครับมาคลิกไลค์กันด้วย Clubhifriend ของเรามีแล้วแล้วก็เพื่อนต่างๆแชร์กันเยอะแยะมากมายรวมถึง Facebook ของผมด้วยเพราะฉะนั้นแล้วครับรีบ add มันเป็นเพื่อนกันเอาให้หมดนี่เลยนะฮะอ้าวเป็นว่าเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมากับห้าหนุ่ม K-OTIC โค้งสุดท้ายกันแล้วเรื่องราวแบบเซอร์ไพรส์เรื่องราวที่คุณยังไม่เคยเห็นเป็นภาพ unseen จริงๆติดตามให้ดีแล้วกันตอนนี้ไปชม เอ็ม วี กันครับแล้วก็ไปโหลดได้ในดอกจันสี่เก้าหนึ่งหนึ่ง rs วัน Price แค่ยี่สิบเก้าบาทราคาเดียวเหมากันได้ทุกเพลงกดเลยครับดอกจันสี่เก้าหนึ่งหนึ่ง ที โอ ที High Speed แรงคุ้มโดนใจโทรหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เมื่อวานนี้นะครับเราพูดถึงโชว์พิเศษบนคอนเสิร์ตของพวกเขาห้าหนุ่ม K-OTIC กันไปเรียบร้อยแล้วครับวันนี้น้องเบลจะพาพวกเราเนี่ยไปพูดคุยเกี่ยวกับแขกรับเชิญบนเวทีคอนเสิร์ตกันดีกว่าครับ
ใครสักคนที่เธอรักจริงแต่มันก็หลายใจ
อ่าและช่วงนี้นะคะก็กลับมาคุยกันต่อกับห้าหนุ่ม K-OTIC ดีกว่าค่ะ เมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเบลทิ้งเอาไว้เรื่องของเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะของแขกรับเชิญนั่นเอง
ใช่ครับ
อ่า
ก็คือเฟย์ฟางแก้วแล้วก็ Kiss Me Five นะคะ
อ่าครับ
ครับ
ให้แต่ละคนพูดความรู้สึกดีกว่าว่าประทับใจอะไรบ้างในตัวแขกรับเชิญ
อ่า ก็สำหรับเขื่อนนะครับเขื่อนก็ประทับใจน้องๆ
อ่าครับ
Kiss Me Five ครับผมเพราะว่ามีเพลง
อืม
My Girl
ค่ะ
ซึ่งทำเป็น Dance Version นะผมซึ่งได้ขึ้นมา featuring กันครับ
อืมก็คือห้าหนุ่มเจอกับห้าสาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ได้เต้นคู่กันมีท่าเต้นคู่แล้วก็มี acting ผสมผสานด้วยครับสนุกดีครับ
อืม นี่
ฉันจะมีแต่เธอจากนี้ไป เธอจะเป็นคนแรกที่ฉัน
ใช่ครับ
อ่าแล้วสำหรับคนอื่นๆล่ะคะ
ครับผมส่วนผมก็ประทับใจพี่ฟางแก้วครับผมเพราะว่าเขาได้เอาเพลงยิ่งห้ามยิ่งรักนะครับมาเป็นเวอร์ชันแบบว่าผสมกับบิ๊กนะ
เบบี้บอ ย
Baby Boy ใช่ครับผมมันก็เป็นแบบรีมิกซ์ครับผมเพราะว่า
Baby Boy ก็คือเป็นเป็นเพลงของ K-OTIC กับเพลงของเฟย์ฟางแก้วมาผสมกัน
ใช่ครับมาเป็น ใช่
กลาย
สลับ
ครับ
เป็นเฟโฟติก
สลับสลับกัน
นี่เอ
ครับผม
ไม่ใช่
อดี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 เนาะ
ครับผมน้องเขาก็เต้นเก่งมากเลยครับ
อืม My girl ฉันจะมีแต่เธอจากนี้ไป อา Kenta บ้างละจ๊ะ
อืม Kenta ประทับใจ Kiss Me Five กับเฟย์ฟางแก้วตรงที่เขาทั้งสวยทั้งน่ารักครับ
นี่ <laughs> jongbae ละจ๊ะ
ครับผมก็สำหรับจงเบกก็ได้ยินนะครับก็ผมก็ดูจากเอ่อหลังเวทีนะครับก็ เอฟ เอฟ เค นะครับโชว์แบบดีมากเลยนะครับคือแบบดูแล้วก็โอ๊ยตื่นเต้นอยากเต้นด้วย
อืม
อยากอะไร
อ๋อ
กันอย่างเงี้ยครับผมก็
อ๋อ
สนุกมากเลยนะครับ
โอเค แล้ว poppy ล่ะคะอันนี้ต้องแบบเฟย์ฟางแก้วเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็สนุกครับ ก็ก็โดยรวมครับเพราะว่าทั้งสองวงคือก็เป็นเพื่อนๆในค่าย kamikaze อย่างงี้ใช่ไหมครับก็คือเวลาเขามาซ้อมเต้นกับเรามา
อืม
อ่า
ร้องเพลงกับเราเนี่ยก็สร้างสีสันให้กับห้องซ้อมห้องเต้นด้วยเพราะว่าเขาก็แบบมีมุกของเขาที่บางทีเราอยู่กันห้าคนแล้วก็
ค่ะ ก็เป็นแบบผู้ชายล้วนนะเนาะ
เออผู้ชายล้วนใช
เราต้องสร้างสีสัน่ให้ผู้หญิงเข้ามาบ้าง
เออใช่เว้ย เรามุกอะไรกันไม่ได้
และตอนนี้นะคะอาหารของเราก็พร้อมแล้วล่ะค่ะแต่ว่า
เย
เย้
เราจะมีเชฟเนี่ยนะคะมาแนะนำอาหารให้กับพวกเราด้วย
้ ใช่ครับ
งั้นขอเรียนเชิญเลยดีกว่านะคะกับเชฟเดย์ค่ะ
Welcome
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามี starter เรามี Alaska crab cake แล้วก็
ว้าว
veal carpaccio แล้วก็ tomato tart ก็คือเป็นวาไรตี้ของห้องอาหารลาบูของเรา
ค่ะ
นี
นี่
ส่วนตัว่นี้เป็น crab cake เป็น Alaska crab cake
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็น veal carpaccio
ว้าว
ส่วนตัวนี้เป็น tomato tart เป็น vegetarian
ทิ้งเขาซะถ้าไม่รักก็เกลียดเขาไป อย่าจะนั่งไม่มีเงาหรอก
แล้วต่อจากนี้ผมจะมีอ่าเป็น beef กับเป็นซีฟู้ด
ค่ะ
ครับ
ให้ทานแล้วก็เป็น dessert
โอเค
โอ้ nice
ครับ อันนี้คืออาหารที่เป็น
ได้ค่ะ
signature dish ของห้องอาหารลาวูโรงแรมสยามและสยามดีไซน์โฮเทลสปา
อ๋อครับ ครับ
นี่
ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ต้องบอกครับความพิเศษยังไม่หมดแค่นี้ครับ จะมีความพิเศษอะไรอีกติดตามกันช่วงหน้าครับ ที โอ ที High Speed แรงคุ้มโดนใจโทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในโค้งสุดท้ายของรายการเมนูวันหยุดแล้วล่ะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะอาหารก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น main course แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็นั่งทานไปด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
ใช่
อ่ะตอนนี้เรายังค้างกันเรื่องเซอร์ไพรส์กันอยู่นะคะอ่ะลุยลุยได้เลยลุยได้เลย
ลุยเลย
อ่าครับผม
นะ มาคุยเรื่องเซอร์ไพรส์กันต่อนะคะ อีกหนึ่งอย่างเลยที่ต้องคุยกันก็คือมี meet and greet ด้วย ใช่ไหมคะ <laughs> หนุ่มๆเริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่า
ใช่ครับมีมี meet and greet ด้วยครับครับ
meet and greet meet and greet ยังไงเล่าความประทับใจดีกว่าว่าที่เราได้มีแฟนๆมา meet and greet ด้วย มีความประทับใจอะไรในตัวแฟนๆบ้างคะ
ได้ครับ ก็แฟนๆ ก็มาหลังเวทีกันครับผมก่อนคอนเสิร์ตเริ่มครับ
ทานได้เลยทานไปเลยนะ
ซึ่ง
ครับผม
ที่สำคัญเนี่ยคือทุกคนน่ารักมากครับผมทุกคนมาแบบ
อืม
คือเพื่อให้พูด
มีระเบียบเรียบร้อย
อืม
ไม่แบบแซงคิวกันพิธีกรเบลฟังก่อนสิครับ
<laughs> พิธีกรไปอยากทานแล้วค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปการคุยจับมือคือทุกคน
โอเค อือฮะ
friendly กันมากครับผมเรา friendly กับเขา
อืมโอ้ขอบคุณค่ะ
แย่งซีนสุดฤทธิ์เขาก็ friendly กับเราครับผมซึ่งที่สำคัญเนี่ยแฟนคลับ
<laughs>
ใช่ครับ
ออสเตรเลียกับแฟนคลับญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกง
โอ้ครับผม
อืม
ก็มามีกับเราหลังเวทีด้วยครับผม
อ่า
ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ
นี่
อ่า
อืม
ใช่ครับ
น้องเมย์
อ่ะ jongbae
ใช่ครับ
ขัดจังหวะนิดนึงนะจ๊ะ
อะไรครับอ่าครับ
jongbae รู้สึกยังไงบ้าง กับแฟนคลับที่มา meet and greet กับเราจ๊ะ
ที่ก่อนคอนเสิร์ตนะครับก็มันจะมีมีอังกฤษกับแฟนคลับใช่ไหมครับก็
อือฮึ
เอ่อ
โอ้ nice
ตอนแรกว่าตกใจนิดนึงแต่ว่า เจอเขาเจอแบบแฟนคลับแล้วก็แบบเออรู้สึกดีใจที่เขามา
อือฮึ
ชมกันนะครับผมก็ เออให้กำลังใจเราด้วยนะครับผมก็รู้สึกดี
อืมก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเนาะใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีผลงานอะไรอีกไหมคะที่อยากจะฝากกันไว้นอกจากคอนเสิร์ตนี้แล้ว
ใช่ครับผม
ครับผมตอนนี้นะครับ เอ็ม วี พวกเราก็ออกแล้วนะครับสำหรับซิงเกิลแรกของอัลบั้ม
ครับผม
อืม
ใหม่ล่าสุดของพวกเราคือทิ้งเขาซานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าไปโหลดกันได้แล้วอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ติดตามผลงานได้ที่อย่างที่บอกไป
ใช่ real
i love kamikaze dot com ครับ
ครับผม
นี่นะคะวันนี้นะคะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้ด้วยนะคะสสำหรับโรงแรมสยามแอทสยามนะคะ Design Hotel and Spa ค่ะและที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณเลยแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะห้าหนุ่ม K-OTIC ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เบล
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่น้อง สัญญาไหมครับว่าจะสนุกกว่าที่กรุงเทพครับ ผมมีเพลงสิมาเล่นให้ฟัง
เรียกได้ว่านะครับแต่ละรอบแต่ละภาคนะครับก็มีความสนุกสนานแตกต่างกันไปจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพความประทับใจเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะเบรกหน้ากลับมากับ Clubhifriend รับรองเต็มอิ่มโค้งสุดท้ายแล้วจัดไป
เพื่อนๆชาวหาดใหญ่เนี่ยพร้อมกันแค่ไหนครับ เชิญต่อเชียร์เลยครับ
เอาละครับได้เวลาเซอร์ไพรส์กันแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครับจะมีช่วงใหม่เกิดขึ้นนะครับใน Club Hi Friend ของเรานั่นคือ The Vlog นั่นเองนะครับผมเป็นคลิปวิดีโอครับการทำงานเบื้องหลังหรือว่าเป็นภาพหลุดๆของศิลปินที่คุณชื่นชอบเราจะมาเปิดให้คุณได้ชมกันนะครับวันนี้จะเป็นใครไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ Kenta พาเพื่อนๆไปดู Kenta กับมือถืออันล่าสุดนะครับ Kenta ใครโทรมา
ฮัลโหล ใครอ่ะ
เร็วบาร์บี้โทรมาคุยเร็ว
บาร์บี้โทรมา
ฮัลโหล
ฮัลโหลบาร์บี้ว่าไงจ๊ะ
ฮัลโหล Kenta เป็นไงบ้างคิดถึง
โอ้สบายดีแล้วน้องบาร์บี้อ่ะจ๊ะ
love อยากเจออยากจูบ
โอ้โหใช่เหรอน้องมาจูบกันเลย
แล้วนั่นก็เป็นมือถือใหม่ Kenta นะครับคนทุกคนอย่าเลียนแบบมันดูไม่ดีครับผม
เรียกได้ว่าเต็มอิ่มนะครับจบไปเรียบร้อยการทำงานนะครับการถ่ายทำรายการเมนูวันหยุดของห้าหนุ่ม K-OTIC พร้อมด้วยภาพ unseen ต่างๆนะครับ K-OTIC The Real Time Concert ครั้งนี้ผมว่าน่าจะโดนใจนะฮะน้องๆหลายๆคนส่งมาบอกไปด้วยนะครับว่าใครที่อยากจะให้ไปไปตามติดนะครับศิลปิน สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด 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 ส่งมาได้หมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวใครที่โดนใจไปแล้วก็ทีมงานเดี๋ยวเราจะรีบไปตามติดมาให้คุณได้ชมกันครับสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับกับ Club Hi Friend นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดโมงเช้าแล้วก็หนึ่งทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์สิบโมงเช้าแล้วก็สามทุ่มเป็นต้นไปทาง youchannel แห่งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ ที โอ ที High Speed เน็ตแรงทั่วไทยโทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ rs วัน Price แค่ ยี่สิบเก้า บาทราคาเดียวเหมากันได้ทุกเพลงกดเลยครับดอกจันสี่เก้าหนึ่งวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามสัปดาห์หน้าว่ากันใหม่วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ